สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะ วันนี้แม่คนมือบอนมีไม้สวยๆ มีทั้งมีชื่อและก็ไม่มีชื่อนะจ๊ะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ไม้สวยๆเกือบทุกต้นจ้ะ ไม่ใช่เกือบเลยเนาะ ทุกต้นเลยจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ เปิดตู้ออกมาใหม่หน้าใหม่ๆเลยจ้ะ ไม้ด่างๆสวยๆเลยจ้ะใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้ได้เลยเนาะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะ ใครสนใจก็สั่งได้เลยจ้ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็ต้องบอกค่าจัดส่งด้วยนะจ๊ะ แบบค่าแบบเหมาด้วยเนาะ ถ้าแบบโอนก็หกสิบบาทจ้ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทนะจ๊ะแบบเหมาๆเลยจ้ะ ไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ จะสั่งกี่ต้นก็ได้จ้ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันเนาะ วันนี้มาเจอบอนสีสวยๆกันได้เลยจ้า ต้นที่หนึ่งจ้ะ เขามีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะจ๊ะ เพชรติวานนท์จ้ะ แดงๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ มีสองต้นเนาะ ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ กระถางที่สองจ้ะ ด่างๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ นี่เปิดด่างเลยนะจ๊ะ คู่ครองนะจ๊ะ คู่ครองจ้ะ กระถางที่สองนะจ๊ะ สวยๆเลยใบดกๆเลยนะจ๊ะ นี่ด่างทุกใบนะจ๊ะ ด่างทุกใบจ้ะ กระถางที่สองจ้ะ คู่ครองนะจ๊ะ กระถางที่สามจ้ะ ทรงใบสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ทรงใบสวยๆอย่างนี้เขามีชื่อนะจ๊ะ มีชื่อแต่แม่คนมือบอนยังจำชื่อไม่ได้เนาะ ต้องรอบ้านคนมือบอนมานะจ๊ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ในคลิปนะจ๊ะ ต้นที่สามจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สามจ้ะ กระถางที่สี่จ้ะ นี่ชื่อเดียวกันกับกระถางที่สามเนาะ นี่ชื่อเดียวกันนะจ๊ะ ดูความสวยเนาะ ยิ่งเปิดหน้ามาเขาจะยิ่งสวยนะจ๊ะ จะยิ่งสวยจะออกชมพูสวยๆเลยจ้ะ เปิดด่างสวยๆเลยเนาะ กระถางที่สี่นะจ๊ะ กระถางที่ห้านะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ในคลิปนะจ๊ะ ว่าชื่ออะไรจ๊ะ แม่คนมือบอนจำไม่ได้เนาะ กระถางที่ห้าจ้ะ กระถางที่หกนะจ๊ะคู่ครองจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างอย่างนี้เลยเนาะนี่แม่คนมือบอนให้ดูเลยนะจ๊ะ กระถางที่หกนะจ๊ะคู่ครองจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะกระถางที่หกจ้ะ กระถางที่เจ็ดนะจ๊ะนี่เปิดด่างมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเป็นไม้มีชื่อนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ในคลิปนะจ๊ะว่าชื่ออะไรจ๊ะ กระถางที่เจ็ดนะจ๊ะกระถางที่เจ็ดจ้ะสวยๆเลยนะจ๊ะ กระถางที่แปดจ้ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนี่ เดี๋ยวชื่อเราจะขึ้นไว้ในคลิปนะจ๊ะว่าเขาชื่ออะไรจ๊ะกระถางที่แปดนะจ๊ะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะแล้วฟอร์มใบดกมากเลยจ้ะใบดกใบใหญ่ ทั้งด่างทั้งป้ายเลยนะจ๊ะกระถางที่แปดจ้ะ กระถางที่เก้านะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวชื่อเราจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะจ๊ะว่าชื่ออะไรนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ใน กระถางที่เก้านะจ๊ะแม่คนมือบอนจำชื่อได้แล้วจ้ะที่จำได้ไม่ใช่อะไรบาสคนมือบอนเขามาบอกนะจ๊ะ เจ้าแสงร่านะจ๊ะเจ้าแสงร่าจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่เก้าจ้ะ กระถางที่สิบก็ยังอยู่กับเจ้าแสงร่าอยู่นะจ๊ะนี่เจ้าแสงร่าสวยๆเลยนะจ๊ะไปแล้วหลายกระถางเนาะที่แม่คนมือบอนจำชื่อไม่ได้จ้ะเขาชื่อว่าเจ้าแสงร่านะจ๊ะ ไม้สวยๆจะออกชมพู ใครนั่นลองกดเข้าไปหา search ดูได้นะจ๊ะว่าเจ้าแสงล่าจะสวยแบบไหนนะจ๊ะกระถางที่สิบจ้ะ กระถางที่สิบเอ็ดจ้ะมะนีร้อมเพชรนะจ๊ะนี่ด่างอย่างนี้เลยจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่สิบเอ็ดจ้ะมะนีร้อมเพชรจ้ะกระถางที่สิบเอ็ดสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สิบสองจ้ะอันนี้เป็นลูกไม้นะจ๊ะ ลูกไม้นี่ดูหน้าของเขานะจ๊ะหน้าด่างอย่างนี้เลยจ้ะเปิดหน้าด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สิบสามจ้ะเป็นบอนใบหอกเนาะบอนใบหอก สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูความด่างอย่างนี้นะจ๊ะนี่ให้ดูความด่างจ้ะ แล้วมีลูกแล้วเนาะมีลูกแล้วนี่ดูความด่างของเขานะจ๊ะบอนใบหอกนะจ๊ะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะไม่แพงเลยนะจ๊ะไม่แพงจ้ะ กระถางที่ สิบสี่จ้ะ คู่ครองนะจ๊ะคู่ครองนี่เปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเปิดด่างมาแล้วจ้ะกระถางที่สิบสี่นะจ๊ะคู่ครองจ้ะ กระถางที่สิบห้านี่เปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ เจ้ายอดขวัญนะจ๊ะเจ้ายอดขวัญจ้ะ สวย เออเจ้ายอดศึกนั่นไปเจ้ายอดขวัญเฉยเลย <laughs> สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเจ้ายอดศึกนะจ๊ะเปิดด่างมาให้เราเห็นอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆเลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ เจ้ายอดศึกจ้ะ มงคลสยามจ้ะนี่มงคลสยามไม้แข็งแรงไม้ชื่อมงคลนะจ๊ะ ไม้สวยๆแข็งแรงแล้วใบยังหนาก้านยังแข็งนี่นี่โชว์เลยจ้ะโชว์จับบิดให้ดูเลยเนาะมงคลสยามจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่สิบหกนะจ๊ะ กระถางที่สิบเจ็ดเป็นลูกไม้ด่างเอ้ยน่ะเป็นลูกไม้เหลืองจ้ะไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ไม้เหลืองนะจ๊ะหายากเลี้ยงยากโตยากนะจ๊ะแต่นี่โตขนาดนี้แล้วรับประกันจ้ะว่ารอดแน่นอนจ้ะ แล้วโตแน่นอนจ้ะกระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สิบแปดจ้ะกระถางที่สิบแปด เพชรติวานนท์นะจ๊ะเพชรติวานนท์สวยๆใหญ่ๆใบยาวๆอย่างนี้เลยจ้ะเพชรติวานนท์นะจ๊ะกระถางที่สิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สิบเก้าจ้ะเจ้ายอดศึกจ้ะนั่น คู่ครองจ้ะคู่ครองกระถางที่สิบเก้าจ้ะรีบไม่รู้รีบไปไหนจ้ะกระถางที่สิบเก้านะจ๊ะ คู่ครองนะจ๊ะคู่ครองด่างสวยๆออกม่วงๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่สิบเก้าจ้ะ กระถางที่ยี่สิบจ้ะเพชรติวานนท์นะจ๊ะเพชรติวานนท์ แดงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสวยมากมายเลยจ้ะ ใบยาวๆเลยนะจ๊ะถ้าใครชอบบอนทรงใบยาวสีแดงๆนะจ๊ะต้องอันนี้เลยจ้ะเพชรติวานนท์นะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่ ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะเพชรติวานนท์อีกหนึ่งกระถางเนาะโอ้เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เพชรติวานนท์นะจ๊ะอันนี้จะเป็น มณีเมฆราจ้ะมณีเมฆรานะจ๊ะ กระถางนี้เขามีชื่อว่ามณีเมฆราจ้ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะนี่ก็มณีเมฆราเนาะ ทำไมเขาไม่เหมือนกันเขาแผลงเนาะเขาแผลงได้สวยมากเลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสองจ้ะ มณีเมฆรานะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสามจ้ะคู่ครองจ้ะคู่ครองโอ้โหด่างได้สวยมากเลยจ้ะนี่ให้ดูความด่างของเขาเนาะนี่ดูความด่างนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ คู่ครองนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ บอนใบหอกเนาะบอนใบหอกด่างสวยๆเลยจ้ะ ด่างสวยๆเลยนี่เปิดให้ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะดูความด่างของเขานะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดูจ้ะไม่ใช่ว่า มีแค่ใบเดียวนะจ๊ะบอนใบหอกจ้ะแล้ว มีสองหรือสามต้นในกระถางนี้นะจ๊ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะคู่ครองจ้ะ สวยมากมายเลยนะจ๊ะสวยมากมายดูความด่างของเขาอย่างนี้เลยเนาะ คู่ครองนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะ อยู่กับคู่ครองอยู่นะจ๊ะ สั่งไปหลายๆต้นเนาะเอาไปใส่กระถางใหญ่เลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวยมากเลยนะจ๊ะคู่ครองจ้ะกระถางที่ยี่สิบหกนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะเจ้ายอดศึกนะจ๊ะเจ้ายอดศึก ด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะให้ดูเลยนะจ๊ะว่าเขาสวยอย่างนี้เลยจ้ะด่างนะจ๊ะ เจ้ายอดศึกนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ กระถางที่ยี่สิบแปดนี่ให้ดูความด่างของเขานะจ๊ะเจ้ายอดศึกเนาะ สวยๆเลยสวยๆเลยจ้ะนี่ ให้ดูนี่เขาบอกให้ยุ่มเขาหากันหน่อยอ่ะตากองบอกยุ่มหน่อยเอาลงหน่อยลงหน่อยเอาลงจ้ะกระถางที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ เจ้ายอดศึกจ้ะสวยมากเลยนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะนี่เจ้ายอดศึกอีกหนึ่งกระถางเนาะ อีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะเจ้ายอดศึกจ้ะ หนึ่งกระถางสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างเกือบทุกใบนะจ๊ะ แล้วให้ลูกดูลูกข้างๆเนาะให้ดูลูกนะจ๊ะดูลูกข้างๆ โอ้โห จะด่างไปไหนเนาะกระถางที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่สามสิบจ้ะ เพชรจอมทองนะจ๊ะเพชรจอมทอง เขาจะเป็นสีแบบนี้เองนะจ๊ะเขาไม่ใช่บอนเผือกนะจ๊ะเขาจะมีเม็ดเขียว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 อยู่ ในใบนะจ๊ะเม็ดยิบยิบยิบเลยจ้ะ เพชรจอมทองนะจ๊ะกระถางที่สามสิบจ้ะเหมือนจะมีกระถางเดียวนะจ๊ะสวยๆเลยจ้ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะ กระถางนี้จะเหมือนจะเป็นว่าองค์หญิงทอฝันเนาะนี่ ให้ดูนี่จ๊ะให้ดูลูกนะจ๊ะด่างอย่างนี้เลยจ้ะป้ายมาแล้วนะจ๊ะป้ายมาแล้วจ้ะองค์หญิงทอฝันนะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะ ต้นแม่เขาไม่ป้ายเนาะต้นแม่เขาไม่ป้าย ป้ายมาช้าจะมาป้ายต้นลูกเนาะกระถางที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ แม่เขาก็จะมีป้ายให้เราเห็นอยู่นะจ๊ะนี่มีป้ายอยู่จ้ะแต่ลูกนี่ป้ายแน่นอนนะจ๊ะองค์หญิงทอฝันจะกระถางที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสองจ้ะนี่บอนใบ ไผ่นะจ๊ะบอนใบไผ่นี่ให้ดูนี่ดูความด่างของเขานะจ๊ะสีมาแล้วเนาะสีมาแล้วสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสองจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่สามสิบสามอันนี้จะเป็นบอนใบหอกเนาะบอนใบหอก มันแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงสะโพกเนาะถ้าสะโพกกว้างเขาจะเรียกบอนใบหอกนะจ๊ะถ้าสะโพกแคบเขาจะเรียกบอนใบไผ่จ้ะนี่ดูความด่างของเขานะจ๊ะความป้ายของเขาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สามสิบ สามนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสี่กระถางนี้จะเป็นลูกไม้ด่างนะจ๊ะเป็นลูกไม้ด่างจ้ะ ด่างอะไรจะได้ขนาดนี้เนาะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างสวยๆเลยเนาะ นี่ใบล่าสุดของเขานะจ๊ะด่างเหลืองด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเป็นลูกไม้ด่างจ้ะกระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สามสิบห้าจ้ะไม้โชว์กระดูกสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ ให้ดูให้ดูความสวยของเขาเนาะ กระถางที่สามสิบห้านะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สามสิบหกจ้ะเป็นบอนใบหอกนะจ๊ะบอนใบหอก สวยๆเลยสวยๆสีเข้มๆเลยนะจ๊ะ สีแดงเขาเริ่มมาแล้วเนาะสีแดงเริ่มมาไล่สีเขียวออกขอบแล้วเนาะกระถางที่สามสิบหกนะจ๊ะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดจ้ะสามสิบเจ็ดเนาะ ใบนี้ฮาร์ปเลยเนาะนี่ฮาร์ปเลยจ้ะด่างฮาร์ปอย่างนี้เลยเนาะใบล่าสุดของเขาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นบอนใบหอกนะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะกระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบแปดให้ดูเลยเนาะนี่ความด่างของเขาเนาะความด่างนี่ ดูใบนี้ใบล่าสุดนะจ๊ะให้ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะบอนใบหอกจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สามสิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเก้าอันนี้จะเป็นบอนใบไผ่นะจ๊ะบอนใบไผ่เรียวยาวอย่างนี้เลยนะจ๊ะ บอนใบไผ่จ้ะสีเขาเริ่มมาแล้วนะจ๊ะเริ่มมาแล้วจ้ะ บอนใบไผ่ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สามสิบเก้าจ้ะกระถางที่สี่สิบจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะใบยาวเป็นคืบเลยเนาะใบยาวเป็นคืบเลยจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดูรอดใหม่เพิ่งกำลังกลางนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบจ้ะ กระถางที่สี่สิบเอ็ดราศีสิงห์นะจ๊ะราศีสิงห์ ดูแข้งของเขาเนาะด่างไม่ด่างให้ดูแข้งนะจ๊ะพอเดี๋ยวนานๆไปเดี๋ยวใบเขาจะด่างนะจ๊ะแข้งเขาด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะราศีสิงห์นะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบสองจ้ะยังอยู่กับราศีสิงห์อยู่นะจ๊ะ ด่างสวยมากเลยจ้ะด่างสวยแข้งโหดูความด่างของเขานะจ๊ะราศีสิงห์นะจ๊ะกระถางที่สี่สิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบสามจ้ะยังอยู่กับราศีสิงห์อยู่เนาะ ใครราศีสิงห์ต้องเก็บเลยนะจ๊ะราศีอื่นก็ซื้อได้อยู่จ้ะ กระถางที่สี่สิบสามนะจ๊ะราศีสิงห์จ้ะ กระถางที่สี่สิบสี่จ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะสวยมากเลยด่าง สวยสวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะณเมืองนนท์จ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะกระถางนี้สวยมาก ด่างได้ใจเลยจ้ะกระถางที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบห้าณเมืองนนท์แผงนะจ๊ะณเมืองนนท์แผง เขาแผงเขียวเนาะแผงเขียวแล้วก็ ด่างเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สี่สิบห้านะจ๊ะโอ้โหสวยมากเลยนะจ๊ะกระถางนี้ กระถางที่สี่สิบห้าจ้ะ กระถางที่สี่สิบหกก็ยังอยู่กับณเมืองนนท์อยู่เนาะยังอยู่กับณเมืองนนท์นะจ๊ะ ด่างเป็นหมอกทั้งใบอย่างนี้เลยเนาะเหมือนหมอกคุมเลยจ้ะ ขาวสวยมากเลยนะจ๊ะณเมืองนนท์เขาแผงได้สวยจริงๆจ้ะกระถางที่สี่สิบหกนะจ๊ะ เอาราศีสิงห์หลงอยู่นี่หนึ่งกระถางนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ราศีสิงห์จ้ะหลงอยู่เนาะ สวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบแปดจ้ะมณีสัตบันเนาะ เหลือกระถางเดียวแล้วจ้ะเหลือกระถางเดียวเนาะของ อี พี นี้นะจ๊ะ มณีสัตบันจ้ะชมพูสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเก้าบัวกันหาจ้ะบัวกันหาด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะใครไม่มีต้องเก็บเลยนะจ๊ะเขาจะหายากเลยนะจ๊ะบัวกันหาจ้ะ กระถางที่สี่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบโอ้ดูความด่างของเขาเนาะดูความด่างของใบนี้นะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบนะจ๊ะบัวกันหาจ้ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะเลี้ยงโตวันโตคืนเลยจ้ะ กระถางที่ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะห้าสิบเอ็ดบัวกันหานะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะออกชมพูด่างชมพูสวยๆเลยนะจ๊ะ บัวกันหาจ้ะกระถางที่ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบสองจ้ะเป็นลูกไม้เหลืองนะจ๊ะลูกไม้เหลืองมีเม็ดขาว ฝังอยู่ข้างในเลยนะจ๊ะเม็ดขาวยิบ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 เลยเนาะนี่นี่ใบล่าสุดเพิ่งกางออกมาใบยังใหญ่เลยจ้ะนี่ เพิ่งกางออกมานะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบสองนะจ๊ะลูกไม้เหลืองนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบสามจ้ะเป็นบอนใบหอกเนาะบอนใบหอก สวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ใบนี้กางออกมา สีเริ่มมาแล้วจ้ะสีสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบสามนะจ๊ะบอนใบหอกจ้ะ กระถางที่ห้าสิบสี่โอ้โหกระถางนี้สวยจ้ะบอนใบหอกเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆตากล้องบอกให้ยุ่มเขาหากันหน่อยโชว์ความสวย ใกล้ชิดกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ ห้าสิบสี่นะจ๊ะบอนใบหอกจ้ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบห้าจ้ะ คู่ครองนะจ๊ะคู่ครองด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะคู่ครองเนาะสวยมากเลยนะจ๊ะนี่ความเปิดด่างอย่างนี้เลยเนาะเปิดด่างสวยๆเลยจ้ะกระถางที่ห้าสิบห้านะจ๊ะ คู่ครองจ้ะ กระถางที่ห้าสิบหกนี่ความชมพูเขาเริ่มมาแล้วนะจ๊ะเจ้าแสงร่านะจ๊ะ เจ้าแสงร่าชมพูเริ่มมาสวยแล้วจ้ะ สวยจริงๆนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบหกนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบเจ็ดจ้ะยังอยู่กับเจ้าแสงร่าอยู่เนาะเจ้าแสงร่า สวยอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้ดูเหอะเขาออกไปเขาจะเป็นชมพูสวยๆแล้วกระดูกสวยมากเลยนะจ๊ะกระดูกเขาจะแดงเข้มวิ่งในใบเลยนะจ๊ะ กระถางที่ ห้าสิบ แปดนะจ๊ะห้าสิบแปดจ้ะมณีล้อมเพชรเนาะมณีล้อมเพชร ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ให้ดูอย่างนี้ในความด่างของเขาเนาะ มณีล้อมเพชรจ้ะกระถางที่ห้าสิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบเก้าจ้ะมงคลสยามนะจ๊ะมงคลสยามจ้ะ โอ้โหเปิดมาได้สวยมากเลยเนาะให้ดูหลอดเขาเพิ่งกลางนี่เนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะมงคลสยามนี่เป็นบอนที่ ทนจริงๆนะจ๊ะการแข็งใบหนาจ้ะกระถางที่ห้าสิบเก้านะจ๊ะ ใครไม่มีเวลาดูแลไม่มีตู้โอ้โหเอาไปเลี้ยงได้สบายๆเลยจ้ะ กระถางที่หกสิบนะจ๊ะ คู่ครองจ้ะคู่ครองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ให้ดูความด่างของเขา แม่คนมือบอนหมุนให้ดูความด่างเลยนะจ๊ะสวยอย่างนี้เลยจ้ะ คู่ครองนะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่หกสิบเอ็ดจ้ะว่ามีกระถางเดียวเนาะเพชรจอมทองนะจ๊ะนี่อีกหนึ่งกระถางเนาะนี่อีกหนึ่งกระถางจ้ะ เพชรจอมทองสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่หกสิบเอ็ดจ้ะ กระถางที่หกสิบสองจ้ะโอ้โหนี่ความด่างของเขาเนาะให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะ แล้วด่างทุกใบไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะไม่ด่าง แม่คนมือบอนบอกแล้วเนาะตอนนั้นแม่คนมือบอนเอามา ปล่อยในราคาเจ็ดสิบบาทเนาะ บอกเอาไปรุ้นด่างกันจ้านี่แม่คนมือบอนเก็บไว้ด่างสวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่หกสิบสองนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบสามจ้ะหกสิบสาม คู่ครองนะจ๊ะคู่ครองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะหกสิบสามนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบสี่จ้ะคุณชายนะจ๊ะ ชายชนนี่เราจะปล่อยอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะสามต้นสองร้อยเนาะสามต้นสองร้อยเหมือนเดิมจ้ะ ชายชนนะจ๊ะถ้าใครยังไม่มีต้องซื้อเก็บไว้จ้ะ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่หกสิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่หกสิบห้าจ้ะโอ้โหแดงอย่างนี้เลยเนาะแดงอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ชายชนจ้ะป้ายสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่ หกสิบห้านะจ๊ะ กระถางที่หกสิบหกจ้ะชายชนนะจ๊ะ แดงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้ไม่ใช่ชายชนนะจ๊ะชายหญ้าจ้ะเอาออกก่อนเนาะกระถางที่หกสิบหกนะจ๊ะหกสิบหกชายชนนะจ๊ะ ในราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้ะหกสิบหกจ้ะ หกสิบเจ็ดนะจ๊ะชายชนจ้ะชายชนจ้ะหกสิบเจ็ดสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ชายชนนะจ๊ะในราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะกระถางที่หกสิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบแปดจ้ะ ชายชนจ้ะ ใหญ่กระถางนี้จะใหญ่กว่าเขานะจะใหญ่กว่าเขาจ้ะ แดงสวยๆป้ายสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่หกสิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบเก้าจะเป็นชมพูทวีปเนาะชมพูทวีปแดงจัดๆอย่างนี้เลยเนาะ สูงมาจะเป็นคืบเลยนะจ๊ะจะเป็นคืบเลยจ้ะเลี้ยงโตวันโตคืนจ้ะชมพูทวีปนะจ๊ะกระถางที่หกสิบเก้าจ้ะ ในราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่เจ็ดสิบจะเป็นกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะกระถางที่เจ็ดสิบเนาะ ในราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้ะชมพูทวีปนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้า จ้านี่ก็ทั้งหมดของ อี พี นี้นะจ๊ะมีเจ็ดสิบต้นจ้ะจะมีสองเรทราคานะจ๊ะมีหนึ่งร้อยบาทกับเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทจะอยู่ท้ายคลิปเนาะวันนี้จะดูมืดไปหน่อยเนาะเพราะว่า เราถ่ายกันจนมืดเลยจ้ะกว่านักเรียนจะกลับจากโรงเรียนเนาะกว่าบ้านคนมือบอนจะกลับจากทำงานจ้ะก็เลยมืดเลยนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้ได้เลยเนาะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะ ก่อนจะ จากกันไปก็ฝากเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันเนาะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนกับช่องบ้านคนมือบอน Garden ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า